สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านเนาะค่ะเนาะ ที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะทางช่องเจภัทรพารวยแล้วก็ช่องเบาเส Channel เด้อค่ะมื้อนี้เจภัทรก็มีแนวทางของฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะ ลาวก็บ่เข้าเด้อค่ะ ฮานอยมื้อวานนี่ก็เข้าแต่ตัววิ่งตัวรูดเนาะค่ะเนาะเข้าแต่เลขสองศูนย์บ่มาตัวจอก็บ่เข้าเด้อค่ะมื้อวานนี้ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะท่านผู้ชม เจภัทรวางลัคนาเวลาที่เลขออกเนาะค่ะ ตาม สูตรคำนวณเนาะค่ะ มันอาทิตย์นี้อาทิตย์ที่แล้วนี่ลาวก็เข้าทั้งอาทิตย์อาทิตย์นี้นี่ก็ หลุดเด้อค่ะมื้อนี้หลุดมาสองมื้อ มันก็มีแต่เลขเบิ้ลเนาะค่ะแปดแปดหนึ่งหนึ่งว่าซั่น งวดนั้นก็สามหกหนึ่งหนึ่ง มื้อนี้ก็ ถามว่า สำหรับฮานอยเนาะค่ะเนาะฮานอยมื้อนี้เฮาก่อนจะไปเบิ่งลาวเนาะค่ะก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อแนวทางเจภัทรนี่อาทิตย์นี้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าฮานอยก็เพิ่งหลุดเมื่อวานแต่เขาแต่โตโตหลุดตัววิ่งเนาะค่ะ ตัวจอบ่เข้า สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะฮานอย ฮานอยพิเศษนี่ ฮานอยพิเศษนี่ หกเจ็ดเจ็ดหกเนาะค่ะเนาะฮานอยพิเศษนี่หกเจ็ดเจ็ดหกเด้อค่ะ ลัคนาอยู่ที่เลขเก้า ทศมลักษณ์เนาะค่ะเนาะ เอ่อ ทลิโท ทศมลักษณ์เนาะค่ะทศมลักษณ์อยู่ที่เลขเก้าเด้อค่ะฮานอยพิเศษเนาะค่ะเนาะ ฮานอยพิเศษนี่ทศมลักษณ์อยู่ที่เลขเก้าเด้อค่ะ ฮานอยพิเศษนี่ ตรงอยู่ที่เลขเก้าเด้อค่ะเด้อ เก้าศูนย์เนาะค่ะเนาะ เก้าศูนย์ มีหกเจ็ดเนาะค่ะมีเก้าศูนย์เด้อค่ะมื้อนี้ มีหนึ่งหก เนาะค่ะที่สำหรับเลขที่จับคู่ที่ดวงดาวที่เพิ่นจับคู่ไว้แล้วจะมีเนาะค่ะเนาะแปดศูนย์สองสามหกเจ็ดแล้วก็เก้าศูนย์เนาะค่ะเนาะ แปดสามแปดศูนย์สองสามหกเจ็ดแล้วก็เก้าศูนย์เนาะค่ะอันนี้คือว่าที่ดวงดาวเพิ่นจับไว้ให้เนาะค่ะจะมีอยู่ที่ว่าเพิ่นจับคู่ไว้เลยก็จะมีแปดศูนย์สองสาม หกเจ็ด แล้วก็หนึ่งหกเนาะค่ะเนาะ แล้วก็หนึ่งหกเด้อค่ะเด้อสำหรับ ฮานอยทั้งสามนอยเลยเด้อค่ะหมู่ว่านหมู่ว่านนี่เนาะค่ะ คือว่า สามห้าห้าสามนี่มาถึงสองน้อยเลยเนาะค่ะเมื่อวานนี่สามห้าห้าสามมาถึงสองน้อย แต่ว่ามื้อนี้เนาะค่ะมื้อนี้นี่ เนื่องจากดวงดาวเนาะค่ะมหัทโนตรงเป็นกรรมมาตรงอยู่ที่เลขเก้าเด้อค่ะเด้อแต่ว่าองศาบ่ได้ตรงเนาะค่ะเนาะเลขเก้าอยู่ที่ยี่สิบสี่องศาเวลาออกอยู่ที่สิบแปดองศาเนาะค่ะเนาะซึ่งลัคนาหยังก็บ่ตรงกันเนาะค่ะแต่ว่าองศาดาวที่ตรงกันมันจะมีอยู่ เก้า หกกับเจ็ดเนาะค่ะเนาะ เจ็ดหกเก้าเนาะค่ะเนาะที่มันตรงกันเด้อค่ะองศาดาวแต่ว่าถ้าวิ่งทะลุตัวเดียวคือเลขเก้าเนาะค่ะเนาะ ถ้าวิ่งทะลุตัวเดียวคือเลขเก้าสำหรับฮานอยพิเศษเด้อค่ะเด้อฮานอยพิเศษเนาะค่ะเนาะ กะเจพัดกะเบิ่งดวงดาวอยู่เนาะค่ะที่มองมองไปนี่เนาะค่ะเนาะ ก็จะพยายามอัน อันนี้ มัน โจโลเป็นสุภะ แล้วก็ ส่วน ปกตินี่เนาะค่ะเนาะ ปกตินี่ก็จะน่าน่าจะเป็นเลขห้าเด้อค่ะเด้อ ปกตินี่น่าจะเป็นเลขห้า เนาะค่ะเนาะ ห้าเก้า ปกติเด้อค่ะเด้อปกติจะเป็นเลขห้าเด้อค่ะเด้อ อันนี้เจพัดเน้นให้เน้นให้เนาะค่ะเนาะเน้นแต่ว่าก็บางที่ก็บ่มาตัวเจพัดเน้นเด้อค่ะ ก็บ่ได้เสมอไปเนาะค่ะเนาะ ปกตินี่โจโลเป็นสุภะเนาะค่ะเนาะก็มีดาวเลขห้าทลิโทเป็นตนุเนาะค่ะตนุมีดาวเลขสามเนาะค่ะเด้อโจโลสุภะ ห้าสามสามห้าเนาะค่ะเนาะ สำหรับ ฮานอยปกติเด้อค่ะเด้อสำหรับฮานอยปกติหนึ่งนี่ก็น่าจะโดดเด่นนะเพราะว่ามันเป็นอ่า มันมีหลายตัวเนาะค่ะเนาะดวงดาวซึ่งมันบ่ค่อยจะชัดเจนนะคะ ฮานอยปกติกับฮานอยพิเศษนี่เจพัดจะให้เก้าเนาะค่ะเนาะ เจพัดให้เก้าแต่ว่ากะทางนี้ทางนั้นเจพัดกะจ่อไปแต่ว่าเจพัดมั่นใจที่ วี ไอ พี เนาะค่ะมื้อนี้เนาะ วี ไอ พี นี่ลางลางนี่องศาตรงที่เลขแปดเด้อค่ะตรงแบบตรงมากๆเลย แต่ว่าก็บ่รู้เนาะค่ะว่าจะมาบ่มา เฮาวางลัคนาตามเวลาเนาะค่ะเนาะ สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณเนาะค่ะบ่รู้ว่ามันออกเวลานี้บ่เนาะค่ะองศาลัคนาจะตรงที่เลขแปดแล้วก็มีดาวเลขสี่อยู่ด้วยเนาะค่ะเนาะอาจจะเป็นแปดสี่สี่แปดก็ได้เด้อค่ะสำหรับเลขล่างเด้อค่ะล่าง วี ไอ พี เนาะค่ะเนาะ เลขล่าง วี ไอ พี นะคะลัคนาตรงที่เลขแปดเด้อค่ะแปดอาจจะมาล่างเนาะค่ะเนาะ แปดอาจจะมาล่างหรือว่าจะมาล่างคือคือมื้อนั้นเจพัดว่า หาจะมาล่างพิเศษปรากฏว่า พิเศษปกติ วี ไอ พี มาลางเบิดเลยค่ะมื้อนั้นมื้อนั้นเนาะค่ะที่เจภัทรจอแบบนี้แต่ว่ามื้อนี้เลขแปดจะโดดเด่นอยู่ที่เวลาสิบห้านาทีเนาะค่ะเนาะของ วี ไอ พี เนาะค่ะเนาะ สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีเป็นเวลาที่เลขลางออกของฮานอยเนาะค่ะเนาะมันจะตรงลัคนาจะตรงที่เลขแปดนะคะแปดสี่สี่แปด แปดศูนย์ศูนย์แปดเนาะค่ะเนาะ แปดสี่สี่แปด แปดศูนย์ศูนย์แปด แปดเก้าเก้าแปดสำหรับ วี ไอ พี เด้อค่ะเด้ออันนี้เจภัทรจะสำหรับผู้ใดมักมักจอแบบอันนี้เนาะค่ะ วี ไอ พี ล่างแปดเด้อค่ะส่วนพิเศษกับปกติเจภัทรบ่มั่นใจเนาะค่ะแต่ว่าคิดว่าน่าจะมาเก้าแต่ว่าก็บ่ได้มั่นใจปานใดเพราะว่ามันบ่ค่อยจะโดดเด่นเท่าที่ควรอันนี้จับองศาบ่ได้จับองค์ลัคนาเนาะค่ะเนาะเป็นตำแหน่งดาวเนาะค่ะเนาะมหัทธโนเป็นสุภานี่มันก็ค่อนข้างจะค่อนข้างจะเด่นอยู่เนาะค่ะเนาะสุภานี่ก็คือสุภาลาภะหรือจะมาเก้าแปดแปดเก้าเนาะค่ะเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด หกเก้าเก้าหกเนาะค่ะเนาะสำหรับ วี ไอ พี บนเด้อค่ะเด้อเลข วี ไอ พี บนนี่เจ๊ภัทรจะเน้น วี ไอ พี เด้อค่ะมื้อนี้ถ้าผู้ใดเข้ามาถ้าผู้ใดฟังเนาะค่ะเนาะเจ๊ภัทรจะเน้น วี ไอ พี เนาะค่ะเนาะเลขบนเด้อค่ะเวลา สิบเก้านาฬิกาเนาะค่ะเนาะ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะคะเลขฮานอย วี ไอ พี นะคะมันโดดเด่นอยู่ที่เลขศูนย์เด้อค่ะเด้ออาจจะศูนย์สี่ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะเนาะหรือว่าเก้าศูนย์นี่เนาะค่ะเนาะน่าจะเก้าศูนย์นี่มันโดดเด่นที่เลขศูนย์มากๆเลยเด้อค่ะสำหรับ วี ไอ พี บนนะคะเด้อฮานอย วี ไอ พี บนโดดเด่นที่เลขศูนย์ส่วน วี ไอ พี ล่างเด่นที่เลขแปดหรือว่าจะมานำกัน ศูนย์แปดแปดศูนย์ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ แปดสี่สี่แปดเนาะค่ะเนาะอันนี้สำหรับเก้าศูนย์ศูนย์เก้านำเด้อค่ะตัวเด่นอีกตัวหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์เก้านี่ทิ้งบ่ได้เด้อค่ะมือจังได้ต้องมาถ้าผู้ใดที่เบิ่งเจภัทรประจำนี่จะรู้เลยว่าเจภัทรให้มื้อวานจังซี้สมมุติให้มื้อนี้บ่มามื้อนี้มื้อรุ่นมาน่ะเตรียมโตเลยค่ะคือสามห้าห้าสามล่ะมันก็จะดวงดาวนี่มันจะบางที่มันจะมาก่อนหรือมาหลังจังซี่แต่ว่าบางครั้งแต่ส่วนหลายก็จะมาโตโตตรงล่ะค่ะดาวเลขมันก็จะวนเวียนอยู่นี่เนาะค่ะเพื่อบ่เสียเวลาเจภัทรก็จะสรุปเลยเนาะค่ะเนาะฮานอยเจภัทรเนาะค่ะเนาะวิ่งรูดที่เก้ากับศูนย์เด้อค่ะมื้อนี้เก้าและก็ศูนย์พิเศษเจภัทรให้เก้าเนาะค่ะปกตินี่เด่นที่เลขห้าเด้อค่ะปกติพิเศษเด่นที่เลขเก้า ทั้งนี้ทั้งนั้นพิเศษกับปกตินี่เจภัทรกะบ่มั่นใจปานใดเนาะค่ะเนาะค่อนข้างดาวอาจจะบ่บ่โดดเด่นเท่าที่ควรแต่ว่าก็จะประมาณนี้เนาะค่ะพิเศษนี่เก้าปกติห้าเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเจภัทรมั่นใจเนาะค่ะมั่นใจที่ วี ไอ พี แปดล่างศูนย์บนเด้อค่ะ วี ไอ พี เนาะค่ะเนาะฮานอย วี ไอ พี แปดล่างศูนย์บนเด้อค่ะแต่ว่าที่เจภัทรจับรวมมาให้ก็คือ หลักเก้าก็จะมีศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด เก้าเด้อค่ะศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด เก้าส่วนหลักศูนย์จะมีศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปดเด้อค่ะเด้ออีกตัวหนึ่งก็คือ ศูนย์ สี่เด้อค่ะแต่บ่ได้เอาลงมามันหลายตัวเกินไปเนาะค่ะแล้วก็มีเลข อ่าที่ว่าเพิ่นจับคู่ให้แล้วก็คือสอง เจ็ดกับหก เจ็ดเนาะค่ะเนาะส่วนหลักศูนย์ก็จะ นี่แหละค่ะทั้งทั้งหมดนี่เนาะค่ะฮานอยค่อนข้างจะหลายตัวเด้อค่ะอันนี้ เขียนย้ำมันก็เลยดำคักเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า อ่า เลขสูตรคำนวณของเจภัทรนี่เจภัทรเน้นจอซื่อๆเด้อค่ะบางที่นี่มันก็จะมานำกันเลยแปดนี่โดดเด่นที่ล่างเด้อค่ะ วี พี วี ไอ พี โดดเด่นที่เลขแปดเนาะค่ะเลขล่างแต่ว่าอาจจะมาล่าง ทั้งปกติพิเศษนำก็ได้เด้อค่ะสำหรับเลขแปดนี่ ส่วนส่วนบนนี่จะเด่นศูนย์เจภัทรมั่นใจที่ วี ไอ พี เด้อค่ะมื้อนี้ วิ่งลูดที่เก้าแล้วก็ศูนย์นะคะศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด เก้าเนาะค่ะเนาะ ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ดแล้วก็แปด ศูนย์ สอง เจ็ดแล้วก็หก เจ็ดเด้อค่ะเด้อที่เจภัทรขีดขีดแดงๆนี่คือตัวเน้นเนาะค่ะเนาะตัวเน้น ที่ว่าพิเศษเก้าปกติห้าเนาะค่ะ วี พี ศูนย์กับแปดแต่ว่าปกติกับพิเศษนี่ เจภัทรกับบ่มั่นใจปานใดเนาะค่ะดวงดาวก็บ่ได้โดดเด่นมากมายแต่ว่ามันจะมาเด่นที่ วี พี เนาะค่ะ ล่างเด้อค่ะล่างแปดเนาะค่ะล่างเด่นที่เลขแปด บนเด่นที่เลขศูนย์เนาะค่ะ วี พี เด้อค่ะเด้อเน้นมื้อนี้เน้นย้ำ วี พี เนาะค่ะ วี พี เด่นล่างแปดเด่นบนศูนย์หรือว่าอาจจะมาแปดศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์นี่เนาะค่ะนี่ฮานอยเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ กะ บ่รู้ว่ามันจะมาตาม ที่มันเด่นบ่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์กับแปด ศูนย์ ศูนย์ แปดนี่ แล้วก็จะมีหนึ่งหกอีกตัวหนึ่งเด้อค่ะมันหลายตัวเนื่องว่าฮานอยมันหลายน้อยเนาะ แต่ว่าที่ที่ดาวเด่นๆให้เห็นชัดๆก็คือ เอ่อ วี ไอ พี ล่างแปดบนศูนย์หรือว่าอาจจะมานำกันเลยเนาะค่ะเนาะสำหรับ วี ไอ พี มื้อนี้โดดเด่นเนาะค่ะเนาะ บัดนี้เจภัทรก็จะมา ลาวเด้อค่ะเด้อลาวนี่ ลาวนี่บอกตรงๆนะคะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะคือดาวมันเด่นนี่ปกติมันต้องมาเด้ แต่ว่ามันบ่มาเลยคือจังมันออกแปดแปดหนึ่งหนึ่งว่าซั่น พี่น้อง แปดแปดหนึ่งหนึ่งว่าซั่นเลขลาว ตำแหน่งดาวทุกสิ่งทุกอย่างบ่เข้าจักอย่างเลยเด้อค่ะ เข้าอยู่ลัคนาเนาะค่ะ เข้าอยู่ที่ลัคนา ลัคนาเด่นที่หนึ่งแล้วก็สี่แล้วก็ ห้าหกเนาะค่ะงวดบางหันก็คือกัน งวดนี้ก็จะโดดเด่นอยู่คือจะโดดเด่นอยู่ที่เลข เลขหนึ่งก็โดดเด่นเนาะค่ะแต่ว่ามื้อนี้เจภัทรจะมาจับสามให้แต่ว่าตัวสามตัวนี้บ่มี ลัคนาจะมีหนึ่งมีสี่มีห้ามีหกเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าก็ต้องมีมื้อนี้ลาวพัฒนาก็จะหลายโตแน่เนาะค่ะเนาะ ก็จะหลายโตแน่ องศาดาวใกล้เคียงที่สุดก็คือเลขห้าเด้อค่ะเด้อสำหรับลาวพัฒนา องศาดาวใกล้เคียงที่สุดก็คือเลขห้า
เอาทางเขาเจ้าอยู่สวดมนต์น่ะเสียงดัง
นี่เนาะค่ะเนาะ ลาวพัฒนาเจภัทรเนาะค่ะวันที่สิบสี่ตุลาหกห้าเนาะค่ะ วิ่งลูดที่สามแล้วก็หนึ่งเด้อค่ะสามแล้วก็หนึ่ง หนึ่งสามหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเนาะค่ะสองสามห้าสามเจ็ดสามเนาะค่ะ ตัวขีดเส้นใต้คือตัวเน้นตัวย้ำเนาะค่ะ สี่วันที่สิบสี่ตุลาหกห้าเนาะค่ะลาวพัฒนาเป็นสูตรคำนวณตามดวงดาวลัคนาเวลาเด้อค่ะส่วนเลขจะมาบ่มาเจภัทรบ่รู้เนาะค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะวิ่งลูดให้สามกับหนึ่งเนาะค่ะงวดนี้หลายตัวหนึ่งสาม หนึ่งสาม หกหนึ่งแล้วก็เจ็ดหนึ่งเนาะค่ะสองสาม ห้าสามเจ็ดสามเนาะค่ะนี่เนาะค่ะที่ขีดเส้นใต้นั่นคือตัวเน้นเนาะค่ะ ลาวพัฒนาเด้อค่ะเด้อ เพราะว่า ลาวพัฒนานี่เนาะค่ะ เป็นหยังอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เนาะค่ะมันจับจับยากเนาะค่ะ เนื่องด้วยโจโลเป็นตนุเนาะค่ะเนาะ โจโลเป็นตนุนี่ก็มีสองกับสามเด้อค่ะเด้อ ลัคนาเวลาออกโจโลเป็นตนุมีเลขสองกับเลขสาม แล้วก็ เทสาตีนี่มีอยู่สี่ดวง เทสาตีเป็นสุภะของทศมลักษณ์ที่เจภัทรจับมาเป็นเอ่อตัววิ่งตัวหลุดเนาะค่ะเนาะ ครั้งนี้ มันมีอยู่ทั้งสี่ตัวเทสาตีมีหนึ่งมีสามมีหกมีเจ็ดเด้อค่ะเด้อ มันเลยบ่สามารถจะจับมาฟันตัวหนึ่งตัวใดได้เพราะว่า ทั้งตนุกับสองแล้วค่ะเทสาตีกับสี่เนาะค่ะเนาะโจโลเป็นสุภานี่ก็มีเลขเจ็ดเนาะค่ะเทสาตีเป็นสุภากับเลขเจ็ดแต่ว่าเทสาตีมีด้วยกันทั้งหมดสี่ดวง มีดาวพระอาทิตย์เลขหนึ่งแล้วก็พระอังคารเลขสามแล้วก็ พระศุกร์ เลขหกเนาะค่ะแล้วก็ พระเสาร์เลขเจ็ดเนาะค่ะเนาะ ได้ตำแหน่งเทสาตีน้ำกันเนาะค่ะเนาะ มันเลยเฮ็ดให้อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เนาะค่ะเทสาตีเป็นสุภะเจพัดเลยฟันบ่ได้เนื่องจาก มันหลายโตค่ะเทสาตีตำแหน่งเพิ่นน่ะ มื้อนี้เจพัดก็เลยจับมาที่เลขสามกับเลขหนึ่งเนาะค่ะ กะ สามห้าสามเจ็ดนะคะแล้วก็สามหนึ่งสามห้าสามเจ็ดแล้วเด่นสุดคือหกหนึ่งหนึ่งหกเนาะค่ะ สองสาม นี่แหละค่ะมันมันเลยตัดบ่ได้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะกะ ใส่วิจารณญาณเนาะค่ะท่านผู้ชม ดวงดาวก็ค่อนข้างจะ บ่โดดเด่นแบบมันหลายตัวเนาะค่ะเนาะมันเด่นอยู่ที่หลายตัวเกินไปเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเจพัดก็ให้เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะ ถ้าชอบก็ตามบ่ชอบก็ผ่านเด้อค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขก็บ่มีผู้ใดรู้เนาะค่ะว่าเลขจอกตัวใด ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ